อำลาจารเตอร์ จากวันแรกสู่แข้ง ยี่สิบ ล้าน KIRIN Story EP สอง ครับ พูดถึงวีระเทพป้อมพันธุ์จากนักเตะโนเนมที่เข้าสู่ทีม สู่การเป็นแข้งทีมชาติไทยที่เมืองทองขายออกไปในราคา ยี่สิบ ล้านบาท และเข้าขั้นตำนานของสโมสรไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง ธันวาคม สองพันสิบแปด คือวันแรกที่พวกเราได้เห็นภาพของนักเตะหัวหยองที่มีชื่อว่าวีระเทพป้อมพันธุ์กำลังคลึงบอลในการลงทีมอุ่นเครื่องภายในของเมืองทองยูไนเต็ด แว็บแรกที่เห็นเราก็จำได้ทันทีเลยว่านี่คือจอมทัพของจามจุรียูไนเต็ดทีมในไทยลีกสี่ ที่ตอนนั้นเจ้าตัวกำลังโชว์ฟอร์มเด่นในฟุตบอลมหาวิทยาลัยกับทีมจุฬาลงกรณ์ในช่วงเดือนก่อนหน้านั้นเอง ซึ่งพอจบทัวร์นาเมนต์ที่จุฬาคว้าแชมป์ไปครองในปีนั้น วีระเทพก็โผล่มาซ้อมกับเมืองทองทันทีในฐานะนักเตะคนใหม่ของทีม ในช่วงนั้นครับ การเซ็นสัญญานักฟุตบอลเยาวชนที่จบจากโรงเรียนอื่นๆ หรือเซ็นคว้านักเตะจากไทยลีกสี่ เป็นเรื่องปกติของเมืองทองอยู่แล้ว หลายคนก็เข้าไปอยู่กับทีมเยาวชน หรือทีมพันธมิตรก่อน หลายคนก็มีโอกาสซ้อมกับทีมชุดใหญ่ก่อนถูกปล่อยยืมตัวไป แต่ไม่ใช่กับวีระเทพป้อมพันธุ์ที่เขามาปีซีซั่นฤดูกาล สองพันสิบเก้า กับทีมของโค้ชเบ้ไพโรจน์บวรวัฒนดิลก กุนซือของกิเลนผยองในเวลานั้น ก่อนที่จะโชว์ทักษะที่โดดเด่นออกมาจนโค้ชเบ้หนีบติดทีมไว้ เป็นการก้าวกระโดดจากฟุตบอลทีสี่มาสู่เวทีไทยลีกทันที เปิดฤดูกาล สองพันสิบเก้า วีระเทพได้โอกาสเดบิวต์กับทีมและในไทยลีกเร็วกว่าที่คิด เพราะเกมที่สองของฤดูกาลเขาก็ได้ถูกเปลี่ยนตัวลงไปทันที เป็นเกมเยือนที่บุกไปแพ้ทรูแบงคอกยูไนเต็ด ศูนย์ต่อหนึ่ง ครับ ก่อนที่จะได้ลงเล่นมากขึ้นในเกมบุกแพ้ราชบุรี แต่สุดท้ายโค้ชเบก็ลาออกจากกุนซือในระยะเวลาแค่ ห้า นัด ทำให้โอกาสของเตอร์หายไป รวมทั้งฤดูกาลเขาลงเล่นไป เจ็ด นัด เป็นเวลาแค่ เก้าสิบสี่ นาทีเท่านั้น ส่วนช่วงเวลาที่เหลือเจ้าตัวก็ลงไปเล่นทีมชุด บี ในไทยลีก สี่ กับแข้งที่ไม่มีชื่อชุดใหญ่อีกหลายๆคนนั่นแหละครับ แต่นั่นก็เป็นปีแห่งการปรับตัวของวีระเทพที่ต้องมาเจอกับฟุตบอลระดับสูงจริงๆ และได้อยู่ในทีมที่มีนักเตะอย่างสารัชอยู่เย็น วัฒนาภายนุ่ม ธีรศิลป์แดงดา รวมถึงเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส แน่นอนเขาได้เรียนรู้จากนักเตะระดับนั้นไปเต็มๆ ฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อกาม่าทำทีมตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่น วีระเทพก็กลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้ง นัดที่สองของฤดูกาลเขาได้ลงตัวจริงในตำแหน่งปีกขวาเป็นตัวจริงครั้งแรก แต่ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ถนัดครับ เกมนั้นเปิดบ้านแพ้ทรูแบงคอกไป หนึ่งประตูต่อสอง ส่วนจุดเปลี่ยนสำคัญเลยเกิดขึ้นในนัดที่สาม กาม่าตัดสินใจเปลี่ยนวีระเทพลงไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับสารัชอยู่เย็น จนทีมรัว สาม ประตูเอาชนะระยอง เอฟ ซี สามประตูต่อศูนย์ เป็นชัยชนะนัดแรกในปีนั้น ต่อด้วยกลับมาชนะชลบุรี เอฟ ซี ในบ้าน หนึ่งศูนย์ เป็นจุดที่ทำให้เห็นแล้วว่ามิดฟิลด์ตัวกลางคือตำแหน่งที่เหมาะกับเขาที่สุดในไทยลีก และเขาก็เล่นได้แล้วด้วย กำลังจะลงตัวอยู่แล้วครับ แต่ก็ดันมาเจอเบรกช่วงโควิดไป คู่ที่กำลังลงตัวก็หายไปเมื่อเมืองทองเสียสารัชออกจากทีม ทำให้เหลือวีระเทพรายเดียว ก่อนที่ในนัดที่ สิบ ของฤดูกาลจะเข้าสู่ยุคของมาริโอยูรอฟสกี้กุนซือคนใหม่ ที่มาวางวีระเทพเป็นคีย์แมนของทีมในสนามอีกครั้ง ทุกการขึ้นบอลผ่านที่เขาตลอด จนเป็นตัวหลักที่ทีมขาดไม่ได้ไปในทันที ต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ฤดูกาลที่มาริโอได้ทำแบบเต็มๆตั้งแต่เริ่ม วีระเทพยังสำคัญเหมือนเดิม แถมถอยลงต่ำมากกว่าเดิม โดยมักจะไปยืนในตำแหน่งหมายเลขหกเพื่อขึ้นบอลเองด้วยซ้ำ โดยที่เกมรับของเจ้าตัวก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆ แม้จะไม่ใช่จุดที่ถนัดก็ตาม โดยปีนั้นมีนัดที่บุกแพ้ท่าเรือหนึ่งประตูศูนย์ เป็นเกมแรกที่พิชาอุทาถูกจับถอยมาคู่วีระเทพ จนกลายเป็นสุดยอดคู่กลางของสโมสร อีกคู่หนึ่งต่อจากดัสกรกับดานโย หรือสารัตคู่ธนบูรณ์เลยก็ว่าได้ ด้วยฟอร์มที่ลงตัวของตัวเอง การเจอคู่ขาที่ถูกต้อง และแนวทางของทีมที่พัฒนาอย่างถูกจุดในตอนนั้น กลางฤดูกาลวีระเทพก็ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมาโน่โพกิ้งชื่นชอบเตอร์มาก และเป็นคนแจ้งเกิดเจ้าตัวในทีมชาติเลย ไม่ว่าจะในตำแหน่งมิดฟิลด์หรือจะถอยไปเล่นกองหลัง สาม คนในเกมที่เจอคู่แข่งที่ง่ายกว่าก็ตาม ต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่วีระเทพพีคสุดก็ว่าได้ เพราะเขาก้าวข้ามคำว่าแข้งหน้าใหม่มาพอสมควร และเป็นแข้งตัวหลักของทีมอย่างชัดเจนแล้ว ระบบการเล่นของเมืองทองในปีนั้นก็ลงตัวซะด้วย ทำให้จารเตอร์ลงเล่นไป สามสิบสอง นัด ทำไป หนึ่ง ประตูกับ หก แอสซิสต์ พาทีมจบอันดับ สี่ ของตาราง ซึ่งประตูแรกและประตูเดียวในลีก ก็คือการคลึงหลบผู้รักษาประตูก่อนจะยิงเข้าไป ยังกับสเต็ปฟุตซอลที่เจ้าตัวถนัดเลยครับ รวมตลอดระยะเวลา ห้า ปี หรือคิดเป็น สี่ ฤดูกาลครึ่ง วีระเทพป้อมพันธุ์ลงเล่นให้เมืองทองชุดใหญ่รวม หนึ่งร้อยสิบสอง นัด ทำไป สอง ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์ และถ้านับเฉพาะในเวทีไทยลีก เขาลงไป หนึ่งร้อย นัดพอดี ทำให้เป็นคนที่ สิบสาม ของสโมสร ต่อจากทิสตองโด และปรเมศอาจวิไล ที่เพิ่งคบไปตามกันหมาดๆในช่วงเล็กแรกของฤดูกาลนี้ เมื่อเขาพัฒนาตัวเองไปอีกระดับ และถึงเวลาที่ต้องก้าวหน้าทางอาชีพ ก็เป็น ทูแบงคอกยูไนเต็ด ทีมจ่าฝูงของตารางไทยลีก ที่เข้ามาซื้อตัวไปในราคา ยี่สิบ ล้านบาท กับสัญญาที่เหลือแค่ปีครึ่งเท่านั้น เชื่อว่าแฟนกิเลนผยองหลายๆคน จะเอาใจช่วยจารเตอร์ และแบงคอกในการลุ้นแชมป์ไทยลีกปีนี้แน่นอน ผมรักที่นี่และมันจะเป็นแบบนั้นตลอดไป ขอบคุณจากใจจริงๆครับ นี่คือข้อความที่วีระเทพป้อมพันธุ์ฝากไว้ในถิ่นทันเดอร์โดมครับ โชคดีครับ จารเตอร์ ถ้าถูกใจเรื่องราวของเมืองทองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ